ก็ดีบท สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับพบปะกับผมคือเก่าครับพี่น้องจ่ากวาง ช่วงนี้ฝนตกดูพี่น้องครับก็เลยเอากบนาบ้านเฮานี่แหละครับปุ่นเบิ่งมัดใส่แล้ว เอามาออมครับพี่น้องครับเอามาออมใส่บกบวบใส่เด้พี่น้องครับออมไปบกบวบใส่ผักเกนขมเนี่ย แล้วก็ใส่ผักชีลาวหอมๆเนี่ยเนาะพี่น้อง มามานี่ใส่บกบวบแบบนี้น้ำ แซ่บๆคือเก่าพี่น้องมา ออมกบพี่น้องออมกบ อืมเบิ่ง อืม คำว่าพอดีบทอ่ะ พอดีบท ตกบักยางแห้งเลยพี่น้องเมื่อคืนเนี่ยฝน <laughs> ฝนมากกับเขาสู่ เตรียมเข้าสู่ฤดูกาลเฮ็ดนาต่อนะพี่น้อง ไถนาไถนาหุดบ่พี่น้องเตรียมแล้วพี่น้องครับฝนมาแล้วอีสานเฮาพี่น้อง กบนาบ้านเฮานี่แหละครับ บักบวบยาวบ้านเฮา สองหน่วยจากกวางไตหน่วยเดียวก็พอ อันนี้บักบวบยาวเลยบ่ อ่าของบ้านเฮาแบบสั่นกุดุดเด้อพี่น้อง ขนาดตุ่มมองน้ำมองเกาต้นไผ่กับ ตกลงตกลง น้องครับ แกงพอดียำครับ เอา พอดี <laughs> เอาครับพี่น้องครับเมนูแซ่บๆนะครับฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับช่วงนี้ฝนกำลังลงเด้อครับทางภาคอีสานของเขาประกอบกันก็คืออีกประเภทนี้หนึ่งก็คือประเภทนี้บุญบั้งไฟนะครับช่วงนี้กำลังเริ่มทยอยจัดไปละตำบลตำบลไปเนาะพี่น้องทางตำบลจ่ากวางนะครับหนองคูนะครับจัดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ กากจังบลอื่นก็ค่อยๆเริ่มจัดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นการขอขมาองค์พญาแถนนะครับขอฝากขอฝนให้ตกลงมาต้องตามฤดูกาลผู้ไถนาหุดกระเตรียมไว้เด้อพี่น้องครับฝนที่มาแล้วนะครับ ขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ